สวัสดีทุกคน Hello everyone. Today I will be talking about what's gonna be happening. วันนี้ผมจะบอกเกี่ยวกับจะเกิดอะไรขึ้น คุณควรดูวิดีโอนี้ถึงตอนจบเลยเพื่อจะได้รู้ว่าในครั้งหน้าครั้งหน้าจะเจอวิดีโออะไรจริงๆ You should watch this to the end to see what's gonna be happening. Okay. ผมถ่ายวิดีโอนี้เพราะว่าอุปกรณ์เบื่อ I I'm recording with this video because I'm bored. โอเค พอดีเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้เห็นคนดูวิดีโอผม ไม่ค่อยมีใครดูวิดีโอผมแล้ว มีผู้ติดตามเยอะขึ้น แต่ไม่ค่อยมีผู้ติดตามเยอะขึ้นเพราะว่าผมทำเองแหละ These days nobody watches my videos. <sighs> คุณควรดูถึงตอนจบเพื่อจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อ Nobody watches my videos these days. I've been getting low views and no one has been watching. แล้วก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งกว่าๆเดี๋ยวมีการไปโรงเรียนได้ In a few weeks I'll get to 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 go to school. อืมโอเค ก่อนก่อนพูดก่อนจะบอกข่าวข่าวที่ก็จะบอก Before I tell you the news, you, you should subscribe and press the like button. คุณควรติดตามและกดกดไลค์ควรแชร์ทุกคนเลยคนที่คุณรู้จัก You should share with everyone that you know. โอเค เรื่องที่ที่เรื่องใหม่ ๆ ที่ก็จะบอกคือ อีกไม่กี่อาทิตย์ฟุตกรได้ไปโรงเรียน แล้วก็ฟุตกรได้เข้าอาคารใหม่ แล้วก็ฟุตกรน่าจะมีโอกาสถ่ายวิดีโอที่อาคารใหม่ได้ In a few weeks I'll get to go to school and they build a new part of the school. I might get a chance to record some parts. It's very good. Okay. วิดีโอแค่นี้แหละทุกคน ถ้าคุณอยากถ้าคุณอยากอยากอยากดูวิดีโอวิดีโอเกี่ยวกับ vlog กดตรงนี้ ถ้าคุณอยากดูวิดีโอเกี่ยวกับเกม กดตรงนี้หรืออยากหรือมาหรือกด playlist ก็ได้ ถ้าคุณอยากติดตามช่องผม กดตรงนี้ด้านบนหัวผมแหละนี่แหละ โอเคทุกคน If you want to watch it, watch another video, press right here. If you want to watch another playlist or video, press right here. If you want to subscribe, press right here. โอเคทุกคนเจอกันในวิดีโอหน้า โอเค everyone, see you next video.